<coughs> มา <coughs> ได้ข่าวว่ามีโหมดใหม่เปิดเข้ามาเดี๋ยวลองสิ ลมหายใจคลั่งอย่างนั้นเหรอไหนไหน จะบอกว่าผมไม่ได้ศึกษากฎอะไรทั้งนั้นเลย นะโหมดเปิดก็เล่นเลยให้เดี๋ยวรอห้องสักแป๊บนะ เจอละโอเคปะ โอ้ ดูจากชื่อเพื่อนเราก็รู้แล้วว่าเข้มแค่ไหน นะไหนลองสักตาสองตาดิ ไหนไหนไหนมาทำอะไรโอ้มีรูปฮัสเทอร์อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เราเลือกตัวละครอะไรก็ได้ใช่ไหม ไม่สามารถเล่นในโหมดนี้ได้ออกกันคนวาวาซาน จะเอาน้องเทรซี่ผมไปละกันนะ ตุ้ม ว้าวมาแล้วมาแล้วอะไรวะเนี่ย ไอ้ก้อนม่วงๆนี่คืออะไร โหแล้วอยู่ตรงกลางด้วย อ๋ออันนี้คือกดรับใช่ไหม แล้วนี่คืออะไรวะ เลื่อนเพื่อยกเลิกนะคืออะไรก่อน อะไรไม่เข้าใจ อ๋อคือโยนโอเค อันนี้คือเก็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว เอ้ย โอ้พ่อ อ๋ออะไรวะ แล้วกลางฝูงโอ้โอ้โอ้แล้วมันเลี้ยวได้ด้วยโอ้ my god อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋ออันนี้คือลิงใช่ปะโอ้ล็อกเป้าล็อกเป้าเดี๋ยวเสร็จแน่เสร็จแน่ ไม่เอา ว่ามันเล่นยากจังวะ แล้วก็แทกมันได้ใช่ไหมเดี๋ยวหาจังหวะกระแทก ปุ่มล็อกเป้า ล็อกเป้า เต็มเต็มหัวปัง headshot ไปดิโอ้โห ล็อกเป้าแป๊บ โอ้ย เอ้ยมันหลบ มันโอ้โอ้โอ้ ใช้ยากจัง ยกเลิกก่อน เล็ง โจรไป หลบนี่ไงโอ้โห โคตรพริ้วเฮีย forward อีหนู ไอ้มึงโดนแม่เต็มกระบาลเต็มกระบาล หลบอีกหนึ่งทีมาดิมาดิ เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาโอ้โดนอีกได้เล่นนะเล่นนะ เล่นนะ เล่นเล่นเฮ้ยมันหลบ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้สองลูกโอ้หลบยังไงวะนี้ เฮ้ย ไอเมอร์เซนแกนี่มันร้ายอ่ะสมน้ำหน้า อ้าวโอเค20คะแนน มันก็ไม่ได้เล่นยากนี่หว่าแล้ว ไม่รีบพุ่งอ่ะรีบพุ่งอ่ะฮะ อ๋อคือมันจะรู้ว่าเราโดนอ๋อมันจะรู้ว่าเราล็อกเป้ามันอยู่โอเคเข้าใจแล้ว กดรับบอลนี่ไง ล็อกเป้าเล็งตูมแตก headshot ไปดิโอ้โห